และตอนนี้ตัวละคร Richard Sterling ก็ได้เข้าสู่เซิร์ฟทดสอบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง skill ของเขาทั้งหมดแบบละเอียด รวมถึงมีอะไรบ้างที่ทุกคนควรจะรู้เกี่ยวกับ Richard Sterling หรือว่าอัศวินนั่นเองฮะ และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค เริ่มต้นเรามาดูกันที่ไอเทมประจำตัวของอัศวินกันก่อนฮะ ซึ่งไอเทมนั้นก็จะเป็นหมวกนักรบนั่นเอง เงื่อนไขในการใช้งานก็คือจะต้องอยู่ห่างจาก hunter ไม่เกินระยะ สิบสาม เมตรนั่นเอง ถ้าเกิดอยู่ห่างหรือว่าไกลเกินไป มันจะไม่สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดอยู่ในระยะ สิบสาม เมตร จะสามารถใช้งานไอเทมได้ครับเมื่อเรากดใช้งานไอเทมมันจะเป็นการคาดการณ์ว่า hunter จะกระทำการใดๆต่อจากนี้ไป โดยไอเทมหนึ่งชิ้นเราสามารถกดใช้งานต่อเนื่องได้สองครั้ง การกดครั้งแรกนั้นจะมีตัวเลือกให้เราสองตัวเลือกก็คือ หนึ่ง คาดการณ์ว่า hunter จะใช้ skill หรือทักษะประจำตัวของเขา หรือ สอง คาดการณ์ว่า hunter จะทำการโจมตีด้วยอาวุธปกติครับ หลังจากที่เราเลือกการคาดการณ์เรียบร้อยแล้วผลของการคาดการณ์นั้นจะมีระยะเวลาอยู่ที่ แปด วินาที ก่อนที่จะติด cooldown อยู่ที่ สิบสี่ วินาทีฮะและอย่างที่ผมบอกไปว่าไอเทมหนึ่งชิ้นสามารถคาดการณ์การกระทำของ hunter ได้ถึง สอง ครั้ง ก็คือเมื่อเราทำการคาดการณ์การกระทำของ hunter ครั้งแรกไปแล้ว เราจะมีระยะเวลาอีก สี่ วินาที ในการเลือกการกระทำครั้งที่สอง นอกจากนั้นยังมี choice หรือตัวเลือกมาให้เราเลือกอีกหนึ่ง choice ด้วย นั่นก็คือการคุมเชิงที่สามารถเรียกโล่มาป้องกันการโจมตีของ hunter ได้ละฮะคราวนี้ผมจะพาทุกคนไปดูหน้าที่และประโยชน์ของการคาดเดาที่ถูกต้องกันบ้าง ว่าเราจะได้รับ buff อะไรบ้าง อย่างแรกผมอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อนว่า ถ้าเกิดเราเดาการกระทำของ hunter ถูก ตัวอัศวินนั้นจะได้รับ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หนึ่งจุดห้า วินาที ส่วนถ้าเกิดอัศวินทำการคาดเดาการกระทำของ hunter ผิดจะไม่ได้รับ buff ใดๆเลย รวมถึงจะเสียทางด้านของตัวไอเทมนั้นไปแบบฟรีๆนั่นเองครับต่อมาเรามาดูประโยชน์ของการคาดการณ์การกระทำของ hunter ที่ถูกต้องกันบ้างครับ อย่างแรกอัศวินคาดเดาว่า hunter จะใช้ skill หรือว่าทักษะต่อจากนี้ในระยะเวลา แปด วินาที และเมื่อทางด้านของ hunter ใช้ skill จริงๆขึ้นมา ก็จะส่งผลให้ hunter คนนั้นถูกใบ้ skill เป็นระยะเวลานานถึง หก วินาที ไม่ว่าจะเป็น skill ส่วนตัวหรือเป็นพวก blink หรือว่า teleport นั่นเองฮะจะใช้งานไม่ได้เลย รวมถึงทางด้านของอัศวินที่ทายถูกก็จะได้รับ buff ในการเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นด้วยนั่นเอง อย่างที่สอง อัศวินคาดการณ์ว่า hunter จะทำการโจมตีด้วยอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบธรรมดา หรือว่าเป็นการโจมตีแบบง้างตี มันจะส่งผลให้ hunter นั้นมีอาการชะงักและยืนมองอาวุธของตัวเองอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ไม่สามารถทำการโจมตีอัศวินได้ นอกจากอัศวินจะไม่ได้รับ damage แล้ว เขายังได้รับ buff ในการเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นด้วยนั่นเองฮะอย่างที่สาม อัศวินคาดการณ์ว่า hunter จะไม่กระทำการใดๆเลย ไม่ทำการโจมตี ไม่ใช้ skill และเมื่อระยะเวลาของชาร์จไอเทมหมด อัศวินจะได้รับ buff การเคลื่อนที่ที่เร็วขึ้น พร้อมก็สร้างโล่ป้องกัน damage ครึ่งหนึ่งจากการโจมตีปกติเป็นระยะเวลา สี่ วินาทีฮะ โดยเงื่อนไขโล่ป้องกัน damage เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดที่เยอะมากกว่านี้นั่นเองครับเราไปดูกันต่อกับข้อควรรู้ Richard Sterling ครับ หากอัศวินทำการคาดเดาการกระทำของ hunter เอาไว้ และเวลามันยังไม่หมด จากนั้นเขาไปช่วยเพื่อนร่วมทีมที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้จรวด การคาดเดาการกระทำนั้นจะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติเมื่อมือของอัศวินแตะคนที่นั่งเก้าอี้จรวดครับข้อต่อมาที่ทุกคนควรจะต้องรู้นั่นก็คือทางด้านของตัว Richard Sterling หรืออัศวินเนี่ยเป็นสายช่วยเหลือเพื่อนจากเก้าอี้จรวดด้วยความที่อัศวินเมื่อเข้าใกล้คนที่นั่งเก้าอี้จรวดในระยะ แปด เมตร ตัวเขาจะมีความสามารถที่ชื่อว่าเกียรติยศร่วมกันเพิ่มขึ้นมา ส่งผลให้เมื่อเรากดใช้งานอัศวินจะทำการปักดาบลงพื้น จากนั้นคนที่นั่งเก้าอี้จรวดจะถูกช่วยขึ้นมาโดยทันที และถ้าเป็นการปักดาบครั้งแรกภายในเกมเกมนั้น ตัวของอัศวินและคนที่ถูกช่วยจากเก้าอี้จรวดจะได้รับ buff ป้องกัน damage ครึ่งหนึ่งของการโจมตีปกติ นานเป็นเวลา แปด วินาทีอีกด้วยนั่นเองฮะ คราวนี้หลายคนอาจจะมีคำถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอัศวินพกไทมาล่ะ การใช้ดาบฟ้าฟื้นช่วยเพื่อนจากเก้าอี้จรวดจะติดไทไหมก็ต้องบอกเลยว่าติดทั้งไทติดทั้งโล่ถ้าเกิดเป็นการช่วยจากครั้งแรก ส่วนตัวผมมองว่าการช่วยแบบนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดอัศวินจะพกไทมาจริงๆแล้วก็การช่วยเพื่อนจากเก้าอี้จรวดครั้งแรกแนะนำให้ไปดึงมือดึงจากเก้าอี้จรวดเลย เพราะว่าผลของไทจะทำงานเพียงแค่อย่างเดียว จากนั้นครั้งที่สองเพื่อนๆก็ใช้ skill ดาบฟ้าฟื้นในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมจากเก้าอี้จรวด มันจะได้ทางด้านของตัวโล่ป้องกันมาเป็นระยะเวลา แปด วินาที แบบนี้ผมมองว่าน่าจะคุ้มค่ามากกว่าแบบแรก หรือถ้าเกิดใครอยากจะให้อัศวินเป็นสายเอาตัวรอดไม่พกไทมาก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะยังไงการช่วยเพื่อนครั้งแรกจากดาบฟ้าฟื้นของเขา ก็ยังมีการสร้างเกราะสร้างโล่มาอยู่ดีนั่นเองครับ อีกหนึ่งคำถามที่หลายๆคนน่าจะสอบถามกันเข้ามาก็คือว่า skill เกียรติยศร่วมกันหรือว่า skill ดาบฟ้าฟื้นที่ผมเรียกเนี่ยมันสามารถใช้ช่วยเพื่อนได้กี่ครั้ง ก็ต้องบอกเลยว่าสามารถใช้ช่วยได้ตลอดทั้งเกมเลยนะ จะ สอง ครั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้ง ห้า ครั้งก็ใช้ได้เพียงแต่ว่าโล่ป้องกัน damage เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในการช่วยครั้งแรกในเกมนั้นๆเท่านั้นเองฮะ เกือบลืมไปอีกหนึ่งอย่างครับทางด้านของดาบฟ้าฟื้นนั้นสามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมที่โดนห่อใยเอาไว้ได้ด้วยฮะ และถ้าเกิดเป็นการช่วยครั้งแรกจากดาบฟ้าฟื้นเนี่ยก็จะติดโล่อีก แปด วินาทีเช่นเดียวกันครับสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้ต่อไปนั่นก็คือไอเทมประจำตัวของอัศวินนั้นจะมีเพียงแค่ สาม ชิ้นเท่านั้น หากใช้จนหมดแล้วจะไม่สามารถ recharge กลับมาเหมือน Holy Key ของตัวพิเทศได้ แต่อัศวินก็ยังคงสามารถไปหาไอเทมต่างๆในกล่องสมบัติเพื่อนำมาใช้หลังจากที่หมวกอัศวินหมดได้เช่นเดียวกันครับข้อเสียเพียงอย่างเดียวจากที่ผมทำการทดสอบมานั่นคือตัวละคร Richard Sterling หรืออัศวินจะเป็นตัวละครที่ถอดรหัสช้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอเคคราวนี้อย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นคลิปนะว่าการใช้ไอเทมคุมเชิงหรือว่าการเรียกโล่มามันมีรายละเอียดมากกว่าปกติมากกว่าธรรมดาฮะก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าการเรียกโล่นั้นมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราทำการคาดการณ์ step การเล่นของ hunter step ที่สองหรือเลือกการคุมเชิง การเลือกว่า Hunter จะไม่ทำการโจมตีหรือใช้ skill ใดๆทั้งนั้น พอเวลาของชาร์จด้านล่างหมดโล่ป้องกันก็จะเกิดขึ้นเป็นระยะเวลา สี่ วินาที พร้อมกับการป้องกัน damage ครึ่งหนึ่งของการโจมตีปกตินั่นเอง แต่จากที่ผมทำการทดสอบผมอยากให้ทุกคนเข้าใจในส่วนนี้สมัยฮะเพราะว่าโล่ป้องกันไอเทมของอัศวินนั้น สามารถป้องกัน damage ได้แค่ ยี่สิบห้า หน่วยเท่านั้น เช่นโจเซฟทำการโจมตีปกติ เขาจะสร้าง damage อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า หน่วยถูกต้องไหมฮะ หากทางด้านของอัศวินเปิดโล่และรับ damage จากโจเซฟ เขาจะสามารถป้องกัน damage ได้แค่ ยี่สิบห้า หน่วย ดังนั้นเขาจะเจ็บอยู่ที่ ห้าสิบ หน่วยนั่นเอง หรือจะเป็นทางด้านของตัวปุโรหิต สร้าง damage ต่อครั้งก็คือ หกสิบ หน่วย ถ้าเกิดอัศวินใช้โล่ป้องกันมารับ damage ก็จะรับ damage ไปอยู่ที่ สามสิบห้า หน่วย เพราะว่ากันได้แค่ ยี่สิบห้า หน่วยเท่านั้น อ่ะต่อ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 มากันที่ทางด้านของ Detention ตาแดงกันบ้าง เมื่ออยู่ในสถานะตาแดงเวลาตีปกติจะสร้าง damage แบบ หนึ่งร้อย หน่วยหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเอามาตีตอนจังหวะที่อัศวินมีโล่ อัศวินจะรับ damage อยู่เพียงแค่ เจ็ดสิบห้า หน่วย ใช่ครับ มันสามารถกันตาแดงหรือว่า Detention ได้ แต่อัศวินห้ามเจ็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถ้าเกิดเจ็บอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดนตาแดงตียังไงก็ร่วงลงมาอยู่กับพื้น หรือจะเป็นในกรณีที่เป็น Terror Shock ครับ ถ้าเกิดมีการเปิดโล่ไว้ก่อนโดน Terror Shock ก็จะยังไม่ร่วงนะ ยกเว้นในกรณีที่บาดเจ็บอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนั่นแหละฮะ แล้วมันก็จะมีกับพวกบอลบอล กาลาเทีย แกะขาเป๋ พวกนี้ที่บางครั้งก็จะสร้าง damage ยี่สิบห้า หน่วยถูกต้องไหมฮะ ทางด้านของโล่ของอัศวินสามารถกันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าจะทำคลิปสรุปแยกออกมาอีกหนึ่งคลิปนะ ระหว่างทางด้านของ Hunter กับทางด้านของอัศวิน Richard นั่นเองครับ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะจริงๆนะ อีกอย่างที่ทุกคนจะต้องรู้นะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งสุดท้ายของคลิปคลิปนี้ละ ถ้าเกิดอัศวินเรียกโล่ป้องกันหรือว่าคุมเชิงขึ้นมาฮะ Hunter ทำการโจมตีอัศวินก่อนที่ชาร์จด้านล่างจะหมด มันจะไม่มีการเรียกโล่มาแต่อย่างใด และทางด้านของตัวอัศวินจะต้องรับ damage ไปแบบเต็มๆเลยนั่นเองฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดข้อควรรู้เกี่ยวกับผู้รอดชีวิตคนใหม่ Richard Sterling หรือว่าอัศวิน หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนละกันนะครับผม ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย วันนี้น่าจะประมาณนี้ครับ ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ